โหดูลิ้นกูดิ ว่าลิ้นดียังดิ้นเร็วเลย ไอ้บอยเว้ย เดี๋ยวกูจะแกล้งมา ไอ้บอย แม่งขี้โกงชิบหาย พบกับรายการเฮียพาฮา ความสนุกสุขสันต์ กำลังมากันอีกครั้งครับท่าน ชิดแดมชิดแดม แนะนำตัวก่อนเลยนะครับ คนแรกน้องบอย ต่อไป น้องยังคะ อีฮ่า ต่อไป น้องพรีม สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ ต่อไป เด็กชายแอม และคนสุดท้ายเขาเองเฮียพา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งด้วย
เฮ้ยพี่หยุดก่อนนั่นเฮียนี่หว่า
เออว่ะทำไงวะเอาคืนแล้วหน่อยดีฝ่าไหม
ไปดิจัดเลย
เล่นกูไปเยอะ
ไป
เฮ้ยเฮียทรงผมโคตรเท่เลยอะ
ธรรมดาแหมดาราดังน้อง
ได้เฮียกินอะไรอะขอแบ่งหน่อย
กินเค้ก
โอ้ยแบ่งแม่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ของกูกูไม่เคยแบ่งใคร
งั้นผมขอโทษนะ
ไอ้บอยโอ้ย หมดเลยกูโคตรหล่อ มึงนี่ หญิงเจอกูแน่เกินไหมกูต้องเอาคืนไอ้บอย สวัสดีครับพบกับรายการ เฮียพาฮา วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายอยากทำในสตูเล่นเกมสนุกสนานเลยฮะวันนี้ก็มีเกมมาป่วนกันอีกแล้วอย่างเหมือนต้นเกมที่ ผมโดนมันแกล้งตลอดนะครับนะฮะ วันนี้ก็จะเจอแต่มันมันต้องเอาคืนนะครับตอนนี้อันนี้วันนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับการทำโทษก็เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนความมันนั่นเฉยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม โอริโอชักหน้านะครับ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็ขอขอขอโอโลมาชิ้นหนึ่งเออยะอ่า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 เงยเงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าแล้วก็วางบนหน้าผากนี้ปั๊บแล้วก็ยักคือเล่นกันเอ่อปั๊บปั๊บจับปั๊บปั๊บเอาสมมติยักษ์มามาได้กินปั๊บงี้คือเป็นฝ่ายเป็นเป็นฝ่ายชนะ เล่นกันสองคนนะครับส่วน ส่วนของที่จะทำโทษเนี่ยเราก็มีหลายอย่างมากมายนะครับทั้งเค้กทั้งไข่ทั้งนู่นนี่นั่นนะครับ ใคร แพ้โดนทำโทษนะครับทีมแล้วก็ฝั่ง แบ่งไว้แล้วสองทีมผมกับน้องยะฝั่งละสองคนนะครับบอย กับน้องแอมนะครับในส่วนแรกเขาใครใครจะเล่นเป็นคู่แรก ใครจะเล่นเป็นคู่แรก ปังชุบกันอ่ะปังชุบกันได้หมด
ไปไปชูกับเขา
มา
เล่นก่อน
อ่ะใครจะเล่นคู่แรกเราก็ปังชุบกันสิเออ เอาเราก่อนใช่ไหม
ผมว่ากันได้ครับ
เราว่าใครเอาฝั่งคุณทีมส่งส่ง
เอาคนนี้
อ่าแอมเลยอ่า จัดมา
เอา
เออ
ไม่ไม่
อ่า
ไม่จับมือกัน
เป่ายิงชุบกันก่อนจะเอาบทลงโทษอะไร ป๊าบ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 อ่า เลือกเลยเลือกเลยเลือกเอาเอาเอาบทลงโทษอะไร
ตัดอย่างเดียวเลย
ผมแพ้ครับ
เนี่ย เอาอะไรดีครับใครชนะ อ่า เอาหนูเอาอะไรแล้ว
เรื่องอะไร
อ๋อ บทลงโทษไม่แรงครับนิ่มๆบทลงโทษไม่แรงครับ เค้กไข่นะครับเค้กไข่สดนะครับแถวบ้านเรียกเค้กไข่สดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้จัดให้ อ้าว ทั้งคู่ บอยเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยวางบนหน้าผากทั้งคู่นะครับดูดิฮะ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วดินึกถึงพ่อแก้วเอาวางวางวางอย่าเพิ่งนั่นนะ นับถึงสามนั่นเลยนะครับ หนึ่งสองสามเอาเอาเร็วไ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 วเฮ้ยยะยะยะ ไอ้ยะไอ้ยะยะได้อะ เฮ้ บทลงโทษบทลงโทษยะมา เค้กไข่สดนะครับอ่า โอ้จัดยะจัดอ่าเงยหน้าหน่อยครับเงยหน้าหน่อยเออ โอ้ยสงสารมันเลย ไข่ เออมันเป็นเออเออ โอ้ เค้กไข่สดนะครับโอเค อ้าวคู่ต่อไป คู่ต่อไปต่อไปน้องบอยแข่งกับน้องยะ โอเคอ้าว เฮ้ยสู้เต็มที่นะโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้กูเละเวทีแล้ว อ้าวเลือกของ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  เลือกของเลยครับอือเลือกอะไร
ระวังนะพี่บอย
เออดูดีๆนะบอย ยาวนะบอยถ้าเปิดขึ้นมา โอ้เอาเอาอะไรไม่ก็อะไรไม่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 
ขอหนักๆขอ
ขอหนักๆหน่อยหนักๆหน่อยเอา จัดไปเลยบอย นี่ของทำโทษสองชิ้นนะครับของทำโทษสองชิ้น เค้กกับเอ่อเอ่อแป้ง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 โอเคครับ แม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะไม่โหดจะวางจะวางนะพอนับหนึ่งถึงสามก็เริ่มนะครับ หนึ่งสองสามเร็ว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 อย่า เร็วเร็วอย่าอย่าเร็วอย่าเร็วเอาไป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  เร็ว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 บอยอย่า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 มันเข้าไป เร็ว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  เร็ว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 บอยอย่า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 มันเข้าปากแล้วอย่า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  น้องบอยเป็นฝ่ายชนะนะครับยะก็จะโดนโดนโดนทำโทษนะครับ
เพราะเฮียแหละ
เอ
ตาเฮียเฮีย
อเออไม่แหมเราชนะมันไปทีงแล้วก็เท่ากับหนึ่งหนึ่งเออยังไงเราก็ยังรักยะเหมือนเดิมแล้วบททำโทษนะครับเริ่มได้เลยนะครับ
แกจะมาเก่ง
เออเออโอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งนี่นี่มึงล่อล่อผงพระชนหรือเปล่าเนี่ย ไปคู่ต่อไปโอ้ล้างล้างก่อนล้างล้างล้างหัวก่อนล้างหัวก่อนเออล้างหัวก่อนเออโอ้เละเละหมดทุกคนแล้วครับโอ้ บอกแล้วอ๋อบางทีก็เละไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นคู่แดงเดือดนะครับระหว่างเฮียหนุ่มกับน้องบอยนะครับ จัดมาบอยไอ้น้องขอของหนักๆหน่อยเอานี้สองถ้วยไอ้เนี่ยไอ้แป้งเนี่ยสองถ้วยแป้งสองถ้วย ไข่สองลูก ขนมปังไอ้เนี่ยสองชิ้นจบเลยอย่างละสองทั้งนั้น
ให้มันรู้ไปเลย
เอ อเอาเยอะๆเอาเยอะลูกไม่ต้องกลัวเปิดเออเทใส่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 นี่เออปั๊บเอาไปเอาอีกเอาเต็ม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 โอ้ย
อยากโดนนะอยากโดน
มัน ผมมั่นใจว่าผมต้องชนะครับ อ่าอ่าไม่อยากโดนไม่จัดให้อยากโดนจัดให้ ไอ้บอย ไม่มันไม่ถึงที่แล้ว ไอ้บอยอยู่เว้ยลวกแล้ว โคตรยากเลยอะ ไอ้บอยไอ้เวน ไอ้ไอ้บอย เอาตอบเธอเออเออบอยไหวไหมบอยไหวไหมล่ะบอย เออพี่บอยสู้สู้พี่บอยสู้ตายพี่บอยสู้ตายสู้ลายสู้ตาย แปะไม้แปะไม้แปะไม้พี่บอยสู้สู้พี่บอยสู้ตายพี่บอยไว้ลายสู้ตายสู้สู้ได้ไหมบอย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 เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเฮียช่วยเออเฮียเฮียช่วย มันจะตกบอยไม่ตกไม่ตกกัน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 ตกตกบอยไม่ตกไม่ตกกันตกกันตกกันตก
เย้เร็ว เย้
ดังไปอะไรอ่ะ ใครเหรอ ผมมั่นใจว่าผมต้องชนะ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 ครับโอ้ย ไม่ให้โอกาสกูคุยมั้งเลยอ่ะ โอ้ย เละหมดเลยอ่ะ กูเอ้ยไม่น่าเลย
อย่าแกล้งเฮียอย่าแกล้งเฮีย ไม่แกล้ง
มัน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 จะไม่มีอะไรทำโทษอีกนะบอกไว้ก่อน ได้ทำโทษอีกนะ บอกไว้ก่อน หมดกันกู ไข่เหลืออีกไหมลูกไข่เหลืออีกไหมลูกโอ้โห
ขณะนี้นะครับ ฝั่งตัวโกงเป็นผู้ชนะนะครับ
วันนี้ผมกับย่าแพ้มันคนเดียว เสียใจมากเลย เสียใจมากเลย แพ้ลอยแล้ว ย่าแพ้มันเลย ไม่โดนเลยคนต้องตีนด้วย อย่าลืมนะครับ แชร์กด subscribe ให้กับพวกเราเลยครับรายการ
เฮียพา ทุบเลย อะไร
ไข่มันเหลือไข่มันเหลือโอ้ยสำหรับวันนี้นะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดกดติดตามพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเทปหน้าเราจะมีอะไรสนุกๆตามอีกครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย โอ้ย เละ